ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ ตู้เย็นกันนะครับ อุปกรณ์มีตามนี้ ผมจะเอาส่วนที่ไม่เกี่ยวออกไปนะฮะ ส่วนที่ไม่เกี่ยวผมจะเอาออกไป ส่วนที่เกี่ยวผมจะเอาไว้ ที่นอนไม่เกี่ยวโอเคนะฮะ แล้วก็ วาง ของใช้ วาง อันนี้ แล้วก็วางอันนี้ไป ผมแนะนำไม่ใช้เป็นแอปเปิลบัมนะฮะ แล้วคุณก็วาง ประตู ตรงอยู่ตรงนี้ นี่ ไม่รู้นะคะมันจะได้หรือเปล่า เพราะแบบนี้ไง วางนี้ไป เอ้ยไม่ใช่ วางนี้ไปตรงนี้ แค่นั้นแหละ อันนี้ก็ทุบออก แล้วก็แบบนี้ ใช้หมุนนะครับ แอปเปิลทอง หรือแอปเปิลบัม ดูนะเวลาเราเปิดจะเป็นยังไง นี่จะมีของมาให้เรา
ข้างบนก็ได้ครับ
แบบนี้นะคะคอยดูนะ นี่ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ แฟบ นี่ต้องทำแบบนี้นี่ ถึงจะเนียน นี่นะฮะ นี่เสร็จแล้ว คุณดูนะออกมานี่กระจกอู้ทำไมเราต้องไล่กระจกไปด้วย นี่แอปเปิลอู้แจ๋ว ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราบายแล้วคลิปหน้าเราจะมีอะไรไปดูกัน
ปลไม่ใช่พวกเราเป็นคนคนเดียว
เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเรานี่นะครับ
ไม่ใช่พวกเราคนเดียวครับ คนเดียวทำมันทำอยู่คนเดียว
นะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจาก พวกเรานะครับ เจอกัน